คลิปนี้มาบอกข่าวสำหรับคนที่ใช้ Camry นะครับตั้งแต่ปี 02 จนถึงปี 18 ACV 30 40 แล้วก็ 50 ครับ ผมจะทำโปรโมชั่นช่วงล่างนะครับ ใช้ชื่อว่าโปรโมชั่น ปลายกันยานี้ไม่หลอกกัน ปกติช่วงล่างของเรามีทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ชุดที่ 1 เป็นโช้ค 4 ต้น โช้คในรอบนี้ผมขอเลือกให้กับคนที่ใช้รถความเร็วตั้งแต่ 110 จนถึง 130 นะครับ ซึ่งมันเป็นวาล์วแปรผันใช้โช้คของมอนโลครับ ชุดที่1เนี่ยจะไม่รวมอุปกรณ์พ่วงนะครับ ชุดที่ 2 คือลูกหมาก 8 ตัวครับ แล้วก็ไม่รวมอุปกรณ์พ่วงครับ ชุดที่ 3 คือปีกนกล่าง และก็ลูกหมากปีกนกล่างครับ 3 ชุดนี้ปกติ ACV 30 นะเราจะทำในราคา 33,268 บาทครับ แต่เราจะทำราคาพิเศษให้กับคนที่ทำทั้งหมด 3 ชุดนะ ในราคา 26,250 บาท เคาะกันใหม่สดๆ ดื้อๆเลยเมื่อกี้เลย ส่วน Camry ACV 40 นะครับ ปกติ 3 ชุดนี้นะครับ 36,622 บาทครับ จะเหลือแค่ 28,769 บาทครับ Camry ACV 50 ครับ จากราคาปกติ 36,352 บาทครับ เหลือราคา 28,565 บาทครับ ราคานี้ผมขอใช้เป็นโปรโมชั่นปลายเดือนกันยานี้ไม่หลอกกัน เพราะว่าที่ผ่านมาบางคนนัดแล้วไม่เข้ามา เลยทำให้พลาดโอกาสทำให้การจัดคิวในการซ่อมเนี่ยมีการสลับแล้วก็ไม่เป็นไปตามคิวที่นัด ก็เลยพยายามจะจัดคิวให้กับคนที่นัดหมาย และจะทำให้ชุดงานจบได้ภายในเวลา 5 ชั่วโมง ใช้โปรโมชั่นนี้ว่าปลายเดือนกันยาไม่หลอกกันครับ และโปรโมชั่นนี้ไม่สามารถนัดคิวได้วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับทำแค่จันทร์ถึงศุกร์ เพิ่มเติมรายละเอียดได้ครับทางช่องทางหลังคลิปครับ